อีโก้กับนักกีฬาแน่นอนเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถ้านักกีฬาคนไหนที่มีอีโก้สูง คืออัตตา มีความถือว่าตัวเองเก่ง โดยที่ดูถูกคนอื่นหมด จองหองอยากได้อยากมี โดยที่ ไม่ได้มอง คนรอบข้างทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ อย่างนี้ จะทำให้คุณอยู่บนเส้นทางของการนักกีฬาที่ไม่มีความสุข ดังนั้นสิ่งสำคัญ มีอีโก้เรารู้ละว่าเรามีอีโก้แต่ เราอยากจะเป็นนักกีฬาที่มีความสุขเราจะ จัดการตัว อัตตาของเรา การยึดมั่นถือมั่นของตัวเองอย่างไร จะดีกว่าวันนี้จะมาบอกถึงสามเทคนิคในการจัดการ อันแรกเลยว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเราอีโก้สูงเราเริ่มจัดการด้วยการที่ คุณไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องนำเสนออะไรเยอะเปลี่ยนนิสัยตัวเองนิดนึงว่า พูดให้น้อยฟังให้เยอะ ให้อินพุตหรืออาหารสมอง เข้ามาเพื่อให้คุณพิจารณาคุณไต่ตองคุณ รู้เท่าทัน สิ่งที่กำลังเข้ามา นิ่งให้มากขึ้น มันก็จะทำให้คุณรู้มีสติมีปัญญาในการทำอะไร โดยที่ลืมตัวอัตตาของตัวเองไปได้ ข้อที่สองและจะจัดการอย่างไรวิธีที่สองนะ ลอง จัดการโดยการตั้งเป้าหมายเพื่อคนอื่นในที่นี้หมายความว่าลองมีทักษะของการที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น ไม่ใช่ยึดแต่ความคิดของตัวเองตัดสินคนอื่นบนความคิดของตัวเองทั้งที่ไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลยคุณไม่มีเอมพาธีคุณไม่เห็นอกเห็นใจเข้าใจคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้คุณรู้สึกแบบ ยิ่งดูถูกคนอื่นมากขึ้นและคนอื่นที่อยู่รอบข้างคุณจะรู้สึกไม่พอใจและอาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อเบื่อและไม่มีพลังเพราะสังคมรอบข้างบรรยากาศรอบข้างไม่เอื้อต่อให้คุณเป็นนักกีฬาเทคนิคที่สามที่อยากจะมาแบ่งปันคือ คุณต้องรู้ขอบเขตหรือข้อจำกัดของตัวเองด้วย บางสิ่งเราทำได้เราก็ทำแต่บางสิ่งเราทำไม่ได้แต่คุณบอกว่าฉันทำได้มันจะขัดกัน ดังนั้นสิ่งเหล่านั้นแหละค่ะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด และคุณจะรู้สึกกดดันตัวเองและสุดท้าย มันพังทั้งหมดนั่นหมายความว่าทำไม่ได้อะไรที่ ทำไม่ได้คุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้คุณไม่ต้องอาย อัตราคุณ มันลดได้อัตราเพิ่มอัตราลดโอเคดังนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะว่าถ้ารู้ข้อจำกัดของตัวเอง ลองว่าทำไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ไม่ต้องอาย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือฟังให้เยอะ เห็นอกเห็นใจคนอื่น เข้าอกเข้าใจคนอื่น และขอความช่วยเหลือเมื่อคุณทำไม่ได้ เหล่านี้จะช่วยลดอัตตาหรือจัดการอัตตาของคุณหรืออีโก้ของคุณได้อย่างแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลองเช็ค list ว่า สาม ข้อตรงนี้เราทำได้ไหม และคุณจะไปต่อได้ และสามารถติดตามสาระดีๆในช่อง YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันใหม่ค่ะ